สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้วนะครับ อยู่ในช่องเดอะสามรีวิวนะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวอะไรนะ ผมจะมาบอกท่านผู้ชมว่า ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อย ช่วยคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะครับ ช่วยกันคอมเมนต์ทุกคลิปเลยนะครับ ผม YouTube ว่ามันมีกฎว่าให้มีปฏิสัมพันธ์กับ <coughs> คอมเมนต์นะครับ มันจะมีปฏิสัมพันธ์กับคอมเมนต์นะครับ ไม่มีคอมเมนต์ก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์นะ ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมคอมเมนต์ตอบนะครับ คอมเมนต์ว่าอะไรก็ได้ อย่าด่า อย่าว่าผมเลยนะครับ ช่วยคอมเมนต์เป็นสุภาพสุภาพหน่อยนะครับ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะ <coughs> นะครับ ผมขอร้องเลย ขอร้องละ ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ ผมขอร้องอะ ช่วยกันคอมเมนต์นะ คอมเมนต์เดียวก็ได้ หรือสองสามคอมเมนต์ก็ได้นะ ช่วยกันหน่อยนะครับ ผมขอร้องนะ ช่วยกันคอมเมนต์เยอะๆเลยนะครับ เยอะๆเลยนะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับ ผมรักท่านผู้ชมนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากติดตาม Subscribe ด้วยกันนะครับ อย่างนั้นขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย